สวัสดีค่ะ EP 127 นะคะ ก็มีพระมาให้ชมนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ หมายเลข1นะคะ พระขุนแผนขี่หัวกะโหลกนะคะ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะ หมายเลข2พระงั่งเสียนโล้นนะคะ ขนาด1นิ้ว สวยเก่านะคะ หมายเลข3พระงั่งเนื้อชินตะกั่วนะคะ หมายเลข4พระงั่งเนื้อสำริดนะคะ ขนาด2นิ้ว สวยเก่านะคะ หมายเลข5พระงั่งเนื้อสำริดขนาด2นิ้วนะคะ เป็นเศียรโล้นนะคะ หมายเลข6นะคะ พระเก่าเนื้อชินไม่ทราบที่นะคะ หมายเลข7นะคะ พระกุเนื้อชินนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติมเหมือนเดิมเลยนะคะ เบอร์เดิมนะคะ 0986246586 นะคะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์ได้เลยนะคะ หนูไม่มีปลายทางนะคะ ถ้าไม่มั่นใจหรือไม่ยังไงก็สามารถผ่านก่อนได้เลยนะคะ ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ